คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยความพิเศษจะอยู่ด้านในรับประกันแบตจากศูนย์สิบปีเลย เป็นเบาะมิกกี้เมาส์มันไม่เหมือนกับรถเกนะครับอันไหนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรที่มันแตกต่างไหมถ้าพูดถึง Toyota Alphard ที่ไหนก็มีนะแต่ไม่ใช่แบบคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Alphard สองจุดห้า Hybrid นะ E-FOUR ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ที่บอกว่าไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะไม่เหมือนคันอื่นๆไม่ใช่รุ่นอื่นๆนะไม่เหมือนคันอื่นคือคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะอย่างแรกนะครับแล้วก็ความพิเศษจะอยู่ด้านในอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันนะคันนี้ราคาเออราคาของห้างป้ายแดงนะสามล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเกือบสี่ล้านนะครับวันนี้ผ่านการใช้งานไปกี่ปีอะ ปีนี้อ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าผ่านการใช้งานไปห้าปีวันนี้ผมขายแค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะขายไปเกือบครึ่งเลยเอามาดูกันที่มันไม่เหมือนกับรถเกนะครับอ่าดูตัวนี้จะมีเบาะลมนะครับอ่ามีเบาะลมมาให้ออปชั่นอื่นๆก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเออบอกอีกทีนึงข้อดีของรถศูนย์ไทยก็คือมันยังรับประกันแบตเตอรี่ให้นะรับประกันแบตจากศูนย์สิบปีเลยเอามาดูด้านใน ด้านในเห็นอะไรไหมเห็นอะไรที่มันแตกต่างไหม เคาน์เตอร์เขาเรียกเคาน์เตอร์หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฉากกั้นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นเคาน์เตอร์หรือฉากกั้นอะไรก็แล้วแต่นะก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้โดยสารนะผมคิดว่าเจ้าของรถก็บางทีก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวเฮ้ยอันนี้ติดตั้งมาให้แล้วอ่ะเจ๋งอ่ะ เนี่ยดูดิปรับขึ้นปรับลงได้นะครับหรือว่าถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็ติดฟิล์มดำเลยก็ได้อ่าแล้วก็เบาะนะครับเบาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์รถเกไม่มีแบบนี้นะต้องใส่เองนะนอกจากรถศูนย์ไทยรถศูนย์ไทยออปชั่นจะเยอะกว่ารถเกครับอ่าเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้าอ่าเบาะเป็นเบาะลมด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะนวดด้วยนั่งสบายมากเลยนานๆจะมีเข้ามาสักทีนะครับรถจากศูนย์ไทยและผมคิดว่าไปเร็วแน่นอนสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ออปชั่นแบบนี้นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับคันนี้ Toyota Alphard สองจุดห้า Hybrid E-FOUR ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันแบตศูนย์ Toyota สิบ ปีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ขอสายมาโนชครับ